อ๋อขนมเหรอ เดี๋ยวขนมเราก็ไปแจกเด็กไง เอาการ์ดเราก็เก็บไว้ อ่าเราสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง LEEDOBUK นะครับ อยู่กับผมพี่โดคนเดิมเอง วันนี้ก็กลับมาแล้วอีกนะฮะ กับการเป็นทาสการตลาดสำหรับของสะสมอีกแล้วนะฮะโดยในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของการ์ดพลังดาบพิฆาตอสูรของแคมปัสนะฮะ โดยเราเคยแซวแคมปัสไปก่อนหน้านั้นว่าการ์ดค่อนข้างแบบอัปชูการ์ดมันค่อนข้างแย่นะฮะ เมื่อเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งที่จู่ๆก็มาแรงแบบจู่ๆก็เหยียบกันไปเลยอย่างไอตัวของเอ่อ เอ่อบิก้าใช่ป่ะเออน่าจะบิก้าอันนี้อันนี้การ์ดนี้ค่อนข้างออกมาสองซีซั่นไม่รู้ดิออกมาเกือบ เดือนนิดๆหรือปีนิดๆแล้วเนี่ยมั้งผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ยังเป็นของดาบพิฆาตอสูรนะฮะ โดยอันนี้เออไอล็อตใหม่ของบิก้าครั้งก่อนน่ะที่เป็นตัวของภาคย่านเริงรมใช่ไหมไออันนั้นอะผมไม่แทบไม่แทบเอ๊ะไปทุย ไม่ทันซื้อใช่ส่วนใหญ่ผมไม่ทันซื้อผมเสร็จคนอื่นไปก่อนแต่วันนี้นะครับผมเรากลับมากับแคมปัสเออซึ่งคราวนี้ผมซื้อมาเป็นแพ็คเลยไม่ได้มาแบบว่าเหมือนครั้งก่อนที่รีวิว สองสาม อันอีกแล้วนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเราจะแกะ แกะมีอยู่ทั้งหมดสิบสองซองนะฮะเดี๋ยวเราจะแกะทั้งหมดสิบสองซองเลยด้วยวันนี้ผมตั้งใจว่าผมน่าจะได้ตัวของลูกพี่เคียวจูโร่ผมมาโอเคครับผม เข้าสู่ช่วง เอ เอส เอ็ม อาร์ ครึ่งทางแล้วครับผม โกมุโกมุโน มานะครับผมในที่สุดก็ครบทั้งหมดสิบสองซองนะฮะสำหรับตัวของ <laughs> จะเรียกอะไรกาชาการ์ดนะผมก็เรียกเป็นกาชาการ์ดแล้วกันด้วย เอาจริงปะ จากที่คุณเห็นผมแกะเมื่อกี้รู้ว่ามันยากเย็นขนาดไหนกว่าจะแบบว่าได้ไอ้พวกนี้มาเพราะว่า ไอ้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 ตัวของกาวที่เขาใช้หนีบระหว่างของแถมก่อนเนี่ยมันติดแน่นระดับที่แบบว่าง้างจนนิ้วแดงถ้าคุณสังเกตนะจริงๆจะเห็นตรงเนี้ยของผมอะแดงแบบแดงมากๆเลย โคตรของโคตรเจ็บมานะครับผมเราจะมาเปิดทั้งหมดสิบสองใบนะฮะที่อยู่ในมือผมตอนนี้โดยเล็งไว้ที่ตัวของเร็นโงคุนะฮะมาแต่ว่าก่อนหน้านั้นดูเหมือนว่า อันนี้นะครับผมตัวของดาบเอ่อของสะสมมันเนาะจะมีของแรสุดๆก็คือตัวตัวการ์ดทองทันจิโร่นะฮะโดยรีบสะสมให้ครบหนึ่งร้อยแบบนะฮะ มาไหนมีอะไรที่นี้ มีอะไรที่บอกไหมการ์ดพิเศษการ์ดทอง ลดโกโล ลดลดโก รถโกเลยเหรอรถรถโกคืออะไร ช่างมันเถอะ โอเคนะฮะ มาเรามีทั้งหมดอยู่สิบสองซองที่อยู่ตรงนี้ มาเริ่มจากใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่ง มานะครับผม มา และการ์ดใบนี้ก็คือ อุ่นนะ เดี๋ยวนะทำไมขอบขอบตรงนี้มันดูล้ำๆออกมา ช่างมันเถอะอุซุยเทนเกนนะฮะเบอร์สามสี่ นะ ใบที่สองคือ ทันจิโร่นะฮะเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็มีรอยโดนบิดตรงนี้เพราะว่าเมื่อกี้มัน ผมบิดเองแหละเพราะว่า แม่งตัวกาวแม่งหนีบแบบอันนี้เกิน มาใบที่สามสาม ฟัง ซ้ำอุซุยเทนเงินดูทรงแล้วดูทรงแล้วรู้สึกว่าได้ซ้ำเยอะแน่ๆนะครับมาไปใบที่สี่ ฟังทันจิโร่ซ้ำ ดูทรงแล้วซ้ำ <laughs> มานะครับใบที่ห้า โอ้ยโอ้ย โอ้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  เอาปิดปิดคลิปปิดคลิปได้แล้วปิดคลิปปิดคลิป หยอกอะหยอกอะหยอกอะหยอกนะตัวเอง ได้แล้วนะฮะสำหรับใบที่ใบที่ห้ากับตัวของลูกพี่เรนโงคุเคียวจูโร่นะฮะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะไปใส่กรอบกันนะฮะเพราะว่า เป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดโอ้พอดีเลยผม เลข เลขแปดผมชอบเลขแปดมากๆฮะเพราะว่ามันเป็นเลขที่ถ้าเราตัดตัดคู่แล้วมันจะ เท่ากันจะได้วงกลมสอนก้อนมาใบที่หก คิดว่าน่าจะได้เรนโงคุซ้ำแหละ พามแน่จริงด้วยโอ้โหรู้ได้เลยครับการันตี การันตีแน่ๆเลยแบบนี้ คือไม่ไม่อยากตินะไม่อยากติแต่ดูสิแคมปัสเวลาถ้าซื้อเป็นแพ็คอะมักจะได้ของแบบซ้ำซ้ำกันแบบ โอ้โห triple ไปเลยนะฮะสำหรับ <laughs> โคตรลูกพี่ โอ้ยลูกพี่ลูกพี่ชอบผมอะไรขนาดนั้นอ่ะ มา อืม มานะฮะ ใบที่เอ่อเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยสองสี่เจ็ดใบที่แปด เอ้ยทันจิโร่ซ้ำ ทันจิโร่ซ้ำ นะฮะใบที่เก้า ไปแบบเร็วๆหน่อยนะฮะ เอ้ย เนซึโกะหน้าอี เวลาเราเจอคนโสดหน้าเราก็จะเป็นประมาณนี้แหละเอ้ยเวลาเจอคนมีแฟนเราก็จะแบบอย่างนี้เหมือนกันเวลาเพื่อนเรามีแฟนเราก็จะเป็นหน้าประมาณนี้เหมือนกันแบบอีมา อุ้ยแป๊บเดียวจะหมดแล้วเนี่ยโอ้ยเก่า ใบที่สิบ อี ชัดเลยนะครับผมว่าการันตี โอเคนะครับมาใบ สองใบสุดท้าย วังอีสามอีไปเลยฮะ และใบสุดท้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ เออ <laughs> ทันจิโร่นะ <laughs> น่ารักดีว่ะเออน่ารักดีน่ารักดี เออว่ะเออเออเออแคมปัสแม่งอันนี้ดีนะแคมปัสมันอันนี้ดีนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเพราะว่า ตัวของ ปิก้านะฮะคือเขาเขาทำหน้าที่เป็นหน้ามีมอะค่อนข้างออกมาน้อยอ่ะอย่างอันที่ผมได้ก็จะเป็นอีกอันนี้ใช่ปะดูดิ <laughs> นะฮะสำหรับสองอันสำหรับตัวของบิก้ากับตัวของแคมปัส อ่านะก็ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าเป็นของสะสมเล็กๆน้อยๆเลยกันเพราะว่าเท่าที่ผมดูแล้วก็รู้สึกเนาะรู้สึกว่าตัวของสีของนี่นี่นี่อย่างสีของไอตัวของ แคมปัสอะรู้สึกมันจะมีความเข้มแล้วก็ดูแบบมี detail นู่นนั่นนี่มากกว่าที่มันจะเป็นแบบ แบบเงานะฮะส่วนภาพมันจะเป็นแบบเงาเลย ซึ่งถ้าเทียบกับตัวของ ตัวของบิก้าบิก้าก็จะมีความแวบแวบแวบอันนี้แต่บางทีก็ดูเหมือนสีเฉดสีของมันจะดูแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกว่าสีมันไม่ค่อยเข้มอืม นะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ให้มองว่ามันเป็นของสะสมแล้วกันโดยตัวที่เราอยากสะสมก็คือตัวของลูกพี่เคียวจูโร่นะฮะซึ่งผมมีอีก เป็นกองเลยเว้ยที่มันเป็นของเคียวจูโร่อะเพราะว่า อย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อคลิปก่อนๆเนาะว่าผมเป็นคนที่สะสมตัวของเคียวจูโร่อยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับผมสำหรับว่าของมันจะดีหรือไม่ดีนี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูเนี่ยอันนี้คือพวกพวกแบบว่ากูสเมื่อก่อนนะฮะที่แบบว่าออกมาทันของบิก้าแล้วก็ตัวของหลายๆอย่างที่ผมซื้อทันในตอนนั้นนะฮะก็คือได้ได้ลูกพี่เคียวจิโร่เยอะเยอะมากๆนะ ก็จะมาอวดแค่นี้แล้วครับผมโอเคนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับผมแล้วก็อี ใครที่ไม่กด sub ให้ผมผมจะอี เห็นหน้านี้สโกะไหมว่าอีขนาดไหนโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกด subscribe ด้วยละกันไม่งั้นเดี๋ยว คำพูดมันจะวน loop โอเคนะครับเราจากกันด้วยหน้าอีของนิสโกะนี่แหละโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับบ๊ายบายจ้า อุไม่